คุณครูหลวงพ่อคุณครูมาใหญ่ท่านบอกไว้ท่านสอนไว้บอกว่า ภพนี้ชาตินี้เราเกิดมาสร้างบารมีเราเกิดมาสร้างบุญ เรามาแสวงบุญเราไม่ได้มาเสวยบุญเพราะว่าภพนี้ชาตินี้เป็นชาติที่ เราจะมีอายุไขไม่มากเพราะภพนี้ชาตินี้อายุไขของมนุษย์เหลือนิดเดียว ความแข็งแรงก็มีจำกัด อายุไขก็จำกัดเพราะงั้นเราก็ต้องรีบสร้างบารมี เรามีหน้าที่ทำดวงบุญให้โตโต นะ วิธีทำดวงบุญให้โตโตก็คือหนึ่ง ทำบุญบ่อยๆสองทำให้ถูกหลักวิชา สามก็ทำให้ถูกเนื้อนาบุญที่ดีๆนี่แหละสามมีสามหลักนี่แหละหนึ่งสองสาม ทำบุญบ่อยๆทำบุญให้ถูกหลักวิชาถูกหลักวิชาคือใจเราต้องปลื้มขณะทำบุญก่อนทำบุญ ขณะทำบุญแล้วก็หลังจากทำบุญแล้วก็ต้องปลื้มนะ นี่คือถูกหลักวิชา ทำบุญถูกเนื้อนาบุญก็ถูกเนื้อนาบุญคือผู้มีศีลผู้มีธรรมผู้มี ศีลเช่นสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้น หรือไม่ก็ถูกกับ ทำบุญกับพระแท้พระแท้คือเนื้อนาบุญของโลกและจักรวาลหลวงพ่อคุณครูใหญ่ก็สอนอย่างนี้เพราะงั้น เราจะได้บุญเยอะก็ต้องมีวิธีทำให้ ทำบุญน้อยให้ได้ผลมากมีอยู่ มีอยู่นะก็คือ หลักที่ว่านี้นั่นแหละสามหลักที่ว่านี้เพราะงั้นเราก็ต้องทำ ชาตินี้ทำดวงบุญให้โตโต นะสาธุเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุค่ะ